เรื่องผีนับชาม ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านชนบทของญี่ปุ่น หมู่บ้านแห่งนี้ผู้คนจะอยู่อาศัยรวมกันแบบวิถีชนบท ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา แต่จะใช้ไฟจากตะเกียง และบ่อน้ำจากท้ายหมู่บ้านแทน และกฎสำคัญของการไปตักน้ำที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือ เวลาที่ใครจะไปตักน้ำจากบ่อท้ายหมู่บ้าน จะต้องไปช่วงกลางวันเท่านั้น เพราะถ้าหากใครไปตักน้ำในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกก็อาจจะเจอดีเอาได้ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าขานกันมานานว่า ถ้าใครไปตักน้ำหลังพระอาทิตย์ตกดิน อาจจะเจอผีที่เฝ้าอยู่ในบ่อน้ำแห่งนั้น มันจึงทำให้ไม่มีใครกล้าไปตักน้ำในช่วงเวลากลางคืน และเมื่อไม่มีใครกล้าไปตักน้ำในช่วงเวลากลางคืน มันจึงทำให้ไม่มีใครได้เจอเรื่องราวแปลกๆที่เคยเป็นตำนานเล่าขานกันมานั่นเอง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ลืมตักน้ำในช่วงกลางวัน พอถึงตอนเย็นแม่บ้านจะทำกับข้าว จึงไม่มีน้ำใช้ในการทำอาหาร ภรรยาจึงมาบอกทุกคนว่าวันนี้จะไม่มีข้าว ไม่มีน้ำ ให้ทุกคนอดทนรอให้ถึงเช้าก่อน เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้น จะไปตักน้ำมาหุงข้าว และทำกับข้าวให้กินแต่เช้า เมื่อได้ฟังดังนั้น ผู้เป็นสามีจึงไม่ยอม เพราะในตอนนั้นเขาค่อนข้างหิวมาก เขาจึงบอกภรรยาว่าเดี๋ยวจะอาสาไปตักน้ำให้เอง ซึ่งพอภรรยาได้ยินแบบนั้น เธอก็พยายามห้าม เพราะกลัวว่าถ้าไปตักน้ำจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แต่สามีก็ยังยืนยันว่าจะไปให้ได้ และเขายังบอกผู้ที่เป็นภรรยาว่าเรื่องที่คนเล่ากันมาเป็นสิบสิบปี มันก็แค่ตำนานเท่านั้น เพราะตลอดเวลาตั้งแต่เขาเกิดมา แล้วก็โตอยู่ที่นี่ เขาก็ไม่เคยเจอในสิ่งที่ชาวบ้านพูดถึงเลย พอพูดจบเขาก็เดินไปหยิบถังน้ำแล้วเดินทางไปยังท้ายหมู่บ้านทันที และเมื่อเดินไปถึงเขาก็ตักน้ำใส่ถัง จนกระทั่งตักน้ำเสร็จ เขาก็มองไปรอบๆบริเวณนั้น ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ เขาจึงยิ้มและโล่งอก เพราะคิดว่ายังไงเรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า ไม่มีทางเป็นจริงได้แน่นอน เขาคิดแบบนั้น พร้อมกับหันหลังเพื่อจะเดินกลับบ้าน แต่ขณะที่เขาหันหลังและเดินไปได้แค่สี่ห้าเก้าเท่านั้น เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างหลังตรงบ่อน้ำนั้น โดยเสียงนั่นมันเป็นเสียงเหมือนกับมีคนเอาชามข้าวมาวางซ้อนๆกัน พร้อมกับมีเสียงนับชามข้าวไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนั้นเขายืนหันหลังอยู่ เขาก็เลยไม่ได้หันกลับไปมอง แต่เขายังคงได้ยินเสียงนับชามดังขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และพอสิ้นเสียงนับเก้าก็มีเสียงร้องไห้ดังโหยหวนไปทั่วบริเวณนั้น จนเขาต้องรีบหันหลังกลับไปมอง ซึ่งพอเขามองไปปุ๊บ เขาก็ต้องตกใจจนต้องทิ้งถังน้ำทันที เพราะภาพที่เขามองเห็นก็คือมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดคล้ายๆชาวญี่ปุ่นโบราณ ผิวขาวเนียน หน้าตาสวย หน้าขาว ผมของเธอยาวถึงกลางหลัง เธอนั่งร้องไห้อยู่ริมบ่อ แถมเอามือจับถ้วยชามไว้แน่น และที่สำคัญ เธอยังคงร้องไห้อย่างโหยหวน พร้อมจ้องมาที่เขาด้วยตาที่มีแต่สีขาว จากนั้นคอของผู้หญิงคนนั้นก็หมุนไปมาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา จนทำให้ผู้ชายคนนั้นถึงกับทรุดตัวลงฉี่ราดไปเลยทันทีและพอตั้งสติได้เขาก็รีบลุกและวิ่งกลับไปที่บ้านทันทีซึ่งพอวิ่งเข้าเขตหมู่บ้านได้เขาก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้นำหมู่บ้านแล้วรีบเล่าทุกอย่างให้ผู้นำหมู่บ้านฟังตอนแรกที่ผู้นำหมู่บ้านได้ยินเขาก็ทำหน้าแปลกใจแต่ตอนนั้นผู้นำหมู่บ้านก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรหรือบอกอะไรกับเขาผู้นำหมู่บ้านจึงตักน้ำที่บ้านของเขาให้ถังหนึ่งแล้วบอกให้เขารีบเอาน้ำนั้นไปให้ภรรยาหุงข้าวทำอาหารและกินให้อิ่มนอนให้หลับและไม่ต้องกลับไปที่บ่อน้ำนั้นอีกจนกระทั่งรุ่งเช้าผู้นำหมู่บ้านถึงได้เดินทางไปยังบ่อน้ำนั้นอีกครั้งและก็ดูเหมือนว่าทุกๆอย่างดูปกติดีไม่เห็นมีถ้วยชามอะไรตามที่ผู้ชายคนนั้นเล่าเลยแต่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นก็คือถังน้ำเปล่าที่ผู้ชายคนนั้นได้ทิ้งไว้ด้วยความกลัวจนเวลาผ่านไปถึงช่วงกลางคืนด้วยความสงสัยผู้นำหมู่บ้านจึงเกณฑ์ชาวบ้านผู้ชายบางส่วนกับผู้ชายคนนั้นที่ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆให้ร่วมกันเดินทางมาที่บ่อน้ำนี้อีกครั้งโดยในครั้งนี้ผู้นำหมู่บ้านได้บอกให้ผู้ชายคนหนึ่งไปทำท่าทีตักน้ำขึ้นมาและพอตักน้ำเสร็จผู้ชายคนนั้นก็เดินหันหลังกลับบ้านแต่พอเดินมาได้ไม่กี่ก้าวก็มีบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับที่ชายคนเมื่อวานเจอนั่นก็คือมีเสียงเหมือนกับการเอาชามข้าวมาวางซ้อนๆกันพร้อมกับมีเสียงนับชามไปเรื่อยๆจนถึงเก้าตอนนั้นคนที่ไปด้วยและแอบดูอยู่รวมถึงผู้ชายคนเดิมก็ตกใจมากเขารีบหันไปมองตรงบ่อน้ำทันทีซึ่งเมื่อทุกคนแอบจ้องไปที่บ่อต่างก็ตกใจมากเพราะทุกอย่างมันเป็นเช่นเดียวกันกับที่ผู้ชายคนเมื่อวานเล่านั่นก็คือมีผู้หญิงโบราณหน้าขาวผิวขาวดวงตาสีขาวล้วนนั่งนับชามอยู่ริมบ่อครั้งนี้ไม่เหมือนตรงเมื่อวานตรงที่เธอนับหนึ่งถึงเก้าผู้นำหมู่บ้านก็ตะโกนออกไปทันทีว่าสิบซึ่งพอผู้นำหมู่บ้านตะโกนสิบวิญญาณผีผู้หญิงตนนั้นก็หายไปพร้อมกับชามทั้งเก้าใบซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นได้สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เป็นอย่างมากทุกคนสงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เห็นมันคืออะไรจนผู้นำหมู่บ้านต้องเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ทุกคนได้เห็นคือสาวใช้ของโอยาม่าเทสซันว่ากันว่าโอยาม่าเทสซันเป็นซามูไรผู้ที่มีอำนาจมากในสมัยศตวรรษที่สิบแปดซึ่งเขาไปแอบหลงรักสาวใช้หน้าตาสวยชื่อโอคิคุและเมื่อเธอไม่ยอมรับรักเขาซามูไรจึงวางแผนล่อลวงเธอโดยเขามีชุดถ้วยชามราคาแพงอยู่สิบใบเขาจึงมอบให้สาวใช้คนนี้คอยดูแลจนวันหนึ่งเขาแอบเอาชามไปซ่อนใบหนึ่งและสั่งสาวใช้ให้นำชามทั้งสิบใบมาให้แต่โอคิคุนับแล้วนับอีกก็มีชามอยู่ที่เธอเพียงแค่เก้าใบเท่านั้นจนเธอรู้สึกกลัวมากที่ชามหายไปเทสซันจึงบอกว่าจะยกโทษให้ถ้าเธอยอมเป็นภรรยาน้อยของเขาแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ปฏิเสธทำให้เทสซันโกรธมากจนฆ่าเธอตายแล้วโยนศพของเธอทิ้งลงในบ่อน้ำแห่งนี้และหลังจากนั้นวิญญาณของโอคิคุก็มักปรากฏข้างบ่อน้ำในตอนกลางคืนส่งเสียงนับชามอย่างช้าๆซึ่งพอเธอนับถึงใบที่เก้าซึ่งไม่เจอใบที่สิบที่หายไปเธอก็จะร้องโหยหวนแล้วก็หายวับไปหลังจากนั้นไม่นานฝ่ายเทสซันก็ทนทุกข์ทรมานจากความผิดบาปที่ตัวเองได้ทำไปไม่ไหว เขาจึงขอให้เพื่อนบ้านไปช่วยไล่ผีที่บ่อน้ำให้ ซึ่งเพื่อนบ้านที่เคยรู้จักหญิงสาวมาก่อน ก็ไปแอบซ่อนตัวอยู่ข้างบ่อน้ำ รอจนกระทั่งผีโอคิคุนับถึงเก้าแล้วเขาก็ตะโกนว่าสิบเพื่อให้โอคิคุรู้ว่ามีชามครบสิบใบทำให้เธอหายวับไป และไม่เคยกลับมาอีก พอเล่าถึงตรงนี้ ผู้นำหมู่บ้านก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าแล้วโอคิคุกลับมาอีกครั้งได้ยังไงกัน แต่สุดท้ายแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น โอคิคุก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากวันนั้นไม่เคยมีใครกล้าออกมาตักน้ำในช่วงเวลากลางคืนอีกนั่นเอง